เมื่อมีรากที่หาแร่ธาตุจากดินได้มากขึ้น ทุเรียนก็จะทำการผลิตใบเพิ่มสำหรับใช้ในการสังเคราะห์แสงเพื่อสร้างอาหาร ยิ่งสังเคราะห์แสงได้มาก ทุเรียนของเราก็ยิ่งเจริญเติบโตได้เร็วตามไปด้วย หลังจากที่เราได้นำเสนอวิธีการเสริมรากทุเรียนไปในคลิปที่แล้ว ตอนนี้ก็เป็นเวลา 3 เดือนที่ต้นทุเรียนได้พักฟื้นจากแผลที่ถูกทาบ ปัจจุบันทุเรียนมีอายุ 7 เดือน นับตั้งแต่ที่ถูกปลูกลงแปลง เรามาชมความเปลี่ยนแปลงไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ในช่วง 2 เดือนแรก ทุเรียนของเราจะเจริญเติบโตช้า เป็นเพราะผลกระทบจากแผลที่เราได้ทำการเสริมรากทุเรียน แต่เมื่อผ่านไป 2 เดือน หรือหลังจากเนื้อของต้นทุเรียนเชื่อมกันสนิทแล้ว ทุเรียนของเราจะเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็ว อย่างแรกที่สังเกตได้ คือ กิ่งและลำต้นที่โตขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เป็นเพราะรากที่ 2 และ 3 ช่วยกันหาอาหาร จึงมีอาหารสำหรับเลี้ยงลำต้นมากขึ้น ซึ่งหากเป็นทุเรียนปกติที่ไม่ได้เสริมราก จะมีกิ่งที่ค่อนข้างเล็กกว่าอย่างชัดเจน ต่อมาคือการเกิดยอดและเกิดใบใหม่ที่มากกว่าเดิม เมื่อมีรากที่หาแร่ธาตุจากดินได้มากขึ้น ทุเรียนก็จะทำการผลิตใบเพิ่มสำหรับใช้ในการสังเคราะห์แสงเพื่อสร้างอาหาร ยิ่งสังเคราะห์แสงได้มาก ทุเรียนของเราก็ยิ่งเจริญเติบโตได้เร็วตามไปด้วย ในส่วนของอาการรากเน่า หรืออาการจากเชื้อราชนิดอื่น ยังไม่ปรากฏในทุเรียนแปลงนี้ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปของเรา ฝากกดติดตามช่องและเพจสวนผลไม้ลุงสมัคคีกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ